สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ทุ่งนาพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ทุ่งนาลงมาเฮ็ดอัน ลงเอาอันลงมาเฮ็ดอันเอาเมล็ดผักให้คุณยายพี่น้องจ้า ก็เลยพาชมข้างบ้านคุณยายเลย พาพี่น้องพาอันส้มบ้านคุณยายเลยเบิ่งนี่ เบิ่งอัน พาส้มอันนี้พี่น้องจ้า มะละใหญ่ มะละลูกใหญ่ใหญ่คุณยายเอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องจ๋า มะละใหญ่นะคะคุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ บ่ได้เก็บไปขายพี่น้องจ๋าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันซะก่อนอืม ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆเลย เอาไว้ทำพันธุ์ ห้อยตรงตรงเลนอยู่พี่น้องจ๋าข้างเฮือนนี่ ข้างบ้านคุณยายนี่ มะละ มะละขึ้นต้นอัน มักพิล่าพี่น้องจ๋า มะละขึ้นต้นหมากไม้เบิ่งผู้ มีแต่หน่วยอ้าอันนี้แก่ละหั่นเด คุณยายจะได้พันธุ์มันแล้วนี่พี่น้องจ๋า คุณยายจะได้พันธุ์แล้ว นี่ แก่แล้ว แก่แล้วพี่น้องแก่แล้ว แก่แล้วคุณยายเออ ได้เม็ดมันล่ะ ได้เม็ดผู้ของเทิงผู้พี่น้องจ๋าเต็มนึง เต็มเลยนี่กำลังเป็นลูกน้อยๆนี่ มะละบ่แม่นมะละขี้นกเด้อพี่น้องจ๋ามะละพันธุ์ มะละพันธุ์ใหญ่คุณยายก็เลยบ่ได้เก็บไปขาย นี่เบิ่ง หนาม เป็นหนามบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องจ๋า เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันซะก่อน ได้พันธุ์มันยังอันเก็บขายคุณยายว่า ได้พันธุ์มันซะก่อนแล้วค่อยเก็บขายเออเออเออเกาะหัว อัปเดตสวนคุณยายให้ดูนะคะ อืมข้างบ้าน ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ อืม บวบเหลี่ยม ปลูกข้างบ้านเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย ปลูกข้างบ้านคุณยายเลย บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม อันนี้บวบพวงอันนี้พี่น้องจ๋านี่ บวบพวง บวบพวง บ่ค่อยได้กินมันหรอกบอกบวบพวง บวบพวงกับบวบเหลี่ยมนี่เดสิได้พันมันละนี่ อันนี้หนึ่งลูก อันนี้ได้พันมันละพี่น้องจ๋านี่ บวบเหลี่ยมคุณยายได้หลายหน่วยแล้วนี่ ชมบรรยากาศรอบบ้านบ้าน รอบบ้านสวนคุณยายพี่น้องจ๋า หกในจักหน้อย เพราะว่าเก็บของไปขาย เก็บของไปขายเบิ่ง ผักตังโอผักขึ้นสาย สวยไหมคะสวยไหมคะ งามบ่พี่น้องจ๋า งามไหมคะงามไหมคะ เบิ่งฟืนคุณยายนี่ ฟืน ฟืนฟืนฟืน หน้าบ้านคุณยายก็สิประมาณนี้พี่น้องจ๋า หน้าบ้านคุณยาย สวนมะนาวแก้ว ปลายนาบาทเพิ่นพี่น้อง เบิ่งอันนี้ กินบ่ทันแก่มันละ กินไม่ทันแก่มันแล้วดอกกะหล่ำ ผักบัวก็เป็นดอกมันละ ผักบัวก็เป็นดอกหมดแล้ว สปริงเกอร์เพิ่นพี่น้องจ๋าเพิ่นย้ายแล้วนี่ ต่อจากไอ้ท่อสายน้ำ ต่อจากก๊อกน้ำ หมุนดีดี หมุนดีดี พี่น้องจ๋า ทางเข้าบ้านคุณยาย ทางเข้าบ้านคุณยายนะคะ นี่ อืม เพิ่นไปเอามาตั้งงานพี่น้องจ๋าเพิ่นจัดอันเอาอันไปจัดของก็เลยเอาลงไว้นี่เลย ไปจัดของมาไปจัดซุ้มมาอันนายอำเภอมาเนาะ นายอำเภอมาอันทางเกษตรเพิ่นสิมาเอาของอยู่สวนคุณยายไปจัด มาเอาของอยู่สวนคุณยายไปจัดแล้วก็บัดเพิ่นมาส่งเพิ่นก็เอามาลงมาไว้นี่พี่น้องจ๋า บัดเอามาส่งก็เอาลงไว้นี่เลย สวนคุณแม่ประกายแก้ว ติดถนนพี่น้องจ้าถนนกลับบ้าน นี่อันนี้ทางอัน ขวามือนี่สิไปบ้านมนิสานะขวางขามือสิไปหมู่บ้าน ทางพี่สิออกถนนใหญ่ซ้ายมือพี่ ออกถนนใหญ่นะคะ รถมาฮอดจอดถึงที่พี่น้องจ๋า รถมาถึงจอดถึงที่รถมาฮอดก็จอด นี่เลยนี่ ตามรอยพ่อเกษตรปลอดสารแม่ประกายแก้วพี่น้องจ๋า แม่ประกายแก้ว ก็สิประมาณนี้พี่น้องจ้าอันนี้ต้นอัน ลองกองนะพี่น้องจ้านี่ ลองกอง ต้นลองกองนะคะ สองข้างทาง พูนบงอนาเพิ่น ศูนย์อบรมศูนย์อันพี่สั่งเพิ่นพี่น้องจ้าศูนย์จัดงานบงจัดงานบง อันนั้น นี่บ้านคุณแม่ ตารางเฮือนกะหกเทิงเฮือนกะหกพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า กลับบ้านแล้วนะคะอากาศเย็นเย็นยามมะแลงพี่น้องจ้า อากาศลมลมเย็นเย็น คลิปนี้สวัสดีค่ะ